ว้ายอุ้ยคืออะไรอะอะไร
เออไฟดับไฟดับบอกแล้วว่าจะจ่ายค่าไฟ
อ๋อไฟดับ <laughs>
โอโกลาตาโกโซตู
เฮ้ยอันนั้นภาษาอะไรครับเนี่ย
ภาษาเขมรนะ
อุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ เฮ้ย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 
มันมาแล้ววะ
อ่าโอ้โหชอบชอบปิดไฟนะเราอ่ะ
เฮ้ย
แค่เตะปัก
อุ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันซอยจูมาแล้ว I wonder if you know
I wonder if you know
อย่าให้เห็นตกไม่งั้นจะขำ
เหรอ <laughs> แกเห็นปะ
สแปม W
<laughs> ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องริต้าคิทแคทแล้ววันนี้นะคะ เรากลับมาแล้วเกม Roblox นั่นเองนะคะ map ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ชื่อ map ว่า Escape Mister Funny's ToyShop นั่นเองค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะเราจะมาหลบหนีใน Mister Funny นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเราไม่ได้มาเล่นคนเดียวนะคะ เรามากับเอ่อ the gang ค่ะที่วุ่นวายมากๆเลยนะคะ ก็ขอ <laughs> ขอเสียง the gang หน่อยค่ะ
โอเคก็สวัสดีครับสวัสดีฟีฟ่าครับท่าพีบีประมาณนี้กันด้วยนะครับ
เออ เต็มที่
ปบีจี
เต็มที่เลยค่ะ เต็มที่เลย
Free Fire Free Fire
โอ โอเคโอเคค่ะ เดี๋ยวตอนตอนนี้นะคะ มีในที่นี้มีใครอยู่บ้างคะ แนะนำตัวค่ะแนะนำตัวน้องๆจะได้รู้ชื่อนะคะ เรียงเรียงรายเลยค่ะเรียงเรียงรายเลย
อืม ไลน์นะครับก็ M U M M
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เออไลน์ เริ่มเริ่มจากนี้ครับนี่รปภหัวเหลี่ยม
น้องๆจะได้รู้
ลอง
โอ้คนเนี่ยหัวเหลี่ยมคนไหนวะหัวเหลี่ยมทุกคนเลยวะ
นี่หัวเหลี่ยมหัวหลิม
อ๋อหัวหัวหัวหลิมหัวหลิมทุกคน
พี่ไม่เหลี่ยมแต่พี่กลม
เออ
หัวหัวเกรียนทุกคนเลย
เดี๋ยวข้ามการแนะนำ
พี่ไปบวชพระมาเป็นรปภ
ข้าม ข้ามการแนะนำไปเลยก่อนแล้วเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าค่ะไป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 
โอเคครับไปเลยครับ
ใครก็ได้ใครก็ได้นำไปค่ะ
คนรปภสูงสุดอะครับเป็นเปรตอะไปไปเดินเลยถ้าคิดแค่
อ๋ออ๋อ โอเคโอเคโอเคนี่มาค่ะมาค่ะผมผมเป็นเจ้าถิ่นที่นี่ครับ
รู้ได้ไงเนี่ยครับมาทางเนี้ย
เอ่อเพราะว่าผมเคยเล่นมาแล้วครับ
รปภคอยาว เฮ้ย
<laughs>
เปิดไฟ
เอ้ย อุ้ยอุ้ยมีเสียงอะไรไม่รู้
ไป
ขำอะไรอ่ะขำอะไรอ่ะน้อง
อุ้ยมีเสียงอะไรไม่รู้อ่ะได้ยินไหม
ไม่ได้ตึงครับพี่
ไม่ได้ตึงเลย
เออ
ไม่ได้ตึงเลย
อุ้ยไปไหนต่อครับเนี่ย
ไปเถอะ
อุ้ยไอตัวตุ๊กตามันหายไปแล้ว เจ้าพันนี่
ตุ๊กตาอยู่นี่
อยู่ไหน
นี่
ตุ๊กตา
นี่ตุ๊กตา
<laughs> ตุ๊กตาอะไรวะ ไม่เอา
หัวเหลี่ยม
อย่าแกล้ง
ยืนนิ่งไปแล้วนิ่ง
คนละตุ๊กตา
ลือ
อย่า
หัวเหลี่ยม
อย่าแกล้งน้องอุ้ยมีรอย
อีหลิม อีมักออก
มีรอยเท้าอยู่ตรงนี้มีรอยเท้าอยู่ตรงนี้
เอาโดดขึ้นไปไม่ได้
อุ้ยเราต้องไปฝั่งนี้ไงใช่
ดินเพื่อนบอกแล้วว่า
อ๋อ
ไม่มีอะไรเพื่อนรัก
ตินเงียบอ้าวน้อง
อ้าว
เกือบหลุดแล้วสิ
ไปแล้วลื่นท่อ
โธ
เกือบหลุดแล้วส่ิ
ไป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 
พี่พิวเกือบหลุด
เออ
ใครช้าเป็นตุ๊ด
เฮ้ย
ผู้
เฮ้ยเกือบตก
เอ้ย โอ้ยผมเดี๋ยวผมนำครับผมผมเป็นเจ้าถิ่นครับ
ใครช้าวะ โอเคครับไอไอหัวหลิมหัวเหลืองไว้แล้ว
เฮ้ย
หัวหลิม
ไวสุด
ใครวะหัวหลิมรู้สึกว่าหลิมด้วยอุ้ยคืออะไรอะอะไร
เฮ้ย
เออไฟดับไฟดับบอกแล้วว่าจะจ่ายค่าไฟ
อ๋อไฟดับ
พี่ว่าพี่ว่าหัวคัตบัตรเลย
<laughs> แกลืมแกลืมจ่ายค่าไฟเหรอ
<laughs> หัวกัปตันปัด
เฮ้ยผมโดน
สม
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ยินเสียงเหมือนตัวอะไรเลยอะเฮ้ยไปทาง
ช้า
เฮ้ยรอด้วยรอด้วย
ไหนดีอะ เฮ้ย
ไม่รอครับ
เฮ้ยจะมีตัวอะไรมาหรือเปล่า
โอ้โห เกินไปมาก
มาหกเร็ว
เฮ้ย แบบนี้ผมจะไม่กรีดนะครับ
เฮ้ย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 ตัวอะไรวิ่งตาม
ไม่ไม่
เฮ้ยเลี้ยวเลี้ยวอ้าวว้าวเฮ้ยเฮ้ยวิวเฮ้ยตัวอะไรไม่ตามล่ะเฮ้ยเออเฮ้ยตัวตัวมันน่าเกลียดมากเลยอะ
หลังไม่รู้ดูดิ กลัวเลยวะ ไอแทนบอกแล้วว่าเดินดีๆน้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แทนตามพี่มาทำไมเนี่ย
ตายกันแล้วเหรอเฮ้ยผมยังไม่ตายเลยครับ
ตาย
ผมยังไม่ผมยังไม่ได้เจอพี่เลย
ตายกันหมดเลย ตายกันหมดแล้ว
เฮ้ยผมยังไม่ตายเลยครับ พอดีผมมันเฮ้ยผมเจอลูกผมเจอลูกศรแล้ว
เฮ้ยมันตามมาเร็วมากเอ้ย มันเปิดทำไมมันตามมาเร็วจังวะ
เฮ้ยผมเฮ้ยผมออกได้แล้ว ว่าไงครับคุณออกได้ยัง
รอรอ
ใครใครใครยังออกไม่ได้
รอ ไอ้แก๊งเหลือคนเดียว
ตีน
ช่วยด้วย
เอ้า
เฮ้ยไฟดับ
เฮ้ยเจอแล้ว
เอ้าแล้วผมอุ้ยผมอยากกลับไปช่วยจังเลยอะทำไงดี
มันปั่นซ้ายขวา
ไปพี่บิวพี่บิวกลับไปช่วย
กลับไปไม่ได้
เออ
ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมรอนะครับ
คนสุดท้ายหักเงินเดือนนะ
เฮ้ยเฮ้ยไปไปไป
เอ้ยมาหมดแล้วเหรอ
อุ้ยเฮ้ย
ไอ้ไอ้เทกูดิยะตายอีกแล้ว
เอาจริงเหรอโอ๊ยโอ๊ยน่าสงสารจังเลยไม่เป็นไรครับเดี๋ยว
ไอ้โกฟิตล่วง
ตายแบบริมริม
อ่ะ
เพื่อน
ไม่เป็นไรครับ
อุตส่าห์ไม่พูด
เฮ้ย
เดี๋ยวผมรอ
โรบอกมันน่ากลัวขนาดนี้เลยวะ
ดินกลัวจริงเหรอเพื่อน
จริงเหรอเพื่อน
อย่างอื่นไม่เคยกลัว
เฮ้ยพี่อย่ากลัวผีพีไฟดิ
เฮ้ยผีผีไฟ
น้ำมันริมริม
เฮ้ยออกออกออกได้แล้วออกได้แล้วออกได้แล้ว
เฮ้ยอันนี้ลื่นเฮ้ยเดินมาเลยเพื่อนรัก
อ๋อโอเค
เดินมาเลยเดินมาเลยเดินมาเลย
อุ้ย อุ้ยโอ้โหเกือบร่วง
เกือบไปแล้ว
ไอ้สควิดเกม
ขึ้น
แต่คุณเกม
ดูหน้ามันดิพี่
อันนี้มากันครบหรือยังอะครับหุยหุยสวิตเกมก็มาว่ะครับ
เออโอโกลาตาโกโซตู
เฮ้ยอันนั้นภาษาอะไรครับเนี่ย
ภาษาเขมรนะ
โอ้โอ้โอ้
เรียบร้อยใครตายอ่ะ เดี๋ยวไอ้เทกูอยู่ไหนเนี่ย เทกู
น้องกำลังไป
มาเลยน้องพี่รออยู่นะ
โอ้น้องน่าสงสารมากมากันมากันครบยังครับ
เออไอเทกู
จินโดดอยู่ตรงเนี้ยสามสี่รอบเลยเนี่ย
อ๋ออ๋อมามามา
เทเทเทกูเร็วๆครับ
สักครู่สักครู่ ครับครับครับพี่ครับพี่
ไม่เป็นไรครับผมรอได้ครับไปเราไปกันพร้อมกันนะครับ
เอ้ย
ไปวิ่ง
ไปโกโกมาโกจีพีได้บ้าบ้า
โอ้โอ้โอ้ โดนแล้ว
โอโกมาตาโก
ผมยังรอดอยู่ครับ เฮ้ยพี่บิวพี่บิวนำว่ะ
มันดูดอะไรเข้าไป
เย้ผมเข้าได้แล้วครับ
โชคมันไม่เข้าโชคมันไม่เข้ามันไม่ได้ตึง
โชคมันไม่เข้าเฉยอ่ะมาครบแล้ว
เย่ปะ
ไปครับทัศนศึกษาต่อ
ไป เออ
เย่
เอ้คุณครูครับนี่อะไรครับ
โอ้ยอะไรกันครับ
เฮ้ย
อัน
เนี่ยว้า
นี้น้ำน้ำแฟนต้าฉีดครับ
อ๋อจริงเหรอครับ
โอ้ย โอ้โอ้เอ้ยไอชีมนี่ชีมนี่เซียนนี่เพื่อนดูดูดูเหลี่ยมดีๆคำนวณเซต้า
ไอ้
โหเกินไปมาก
ไปครับทิ้งริต้าคิทแคท
เออเขาเขา
เดิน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 ข้ามมาเดินข้ามมาเดินข้ามมาเนี่ย
เดินเดินเดินได้เลยเหรอ
เดินเดินลอดลอดช่องใช่จะโปตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้
อร่อยเลย โอเค
เออ
ไปไปแล้วไปไปไปอย่างนี้ก่อน
รอรอโอ้เป็นคนกดเองด้วย
เอาเอาเอา
เป็นคนกดเองด้วย เหลือสองคนข้างล่าง
เอา ไม่รู้อ่ะเราคิดว่าเขามากันครบแล้วอ่ะ
สวัสดี
โอ้ย
โอ
ครับสวัสดีครับไป้แล้วไปแล้ว
โอ้
ป่านนี้ เอฟ ซี คอมเมนต์ด่าแล้วครับ
เอาดินได้เยอะๆเลย
จัด
อัน unsub แล้วนะครับพี่
อะไรเยอะ
ครับตัวนี้ผม unsub แล้ว
ๆอันซับ
เฮ้ยอะไรครับเนี่ย
Survival Game
เฮ้ย
โอ้โห
ทำไงอะครับ
เอ้ยอย่ากดปุ่มนะ
ไปแล้ว
เฮ้ยเปิดแล้ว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 
เฮ้ย get to a safe place
ที่
Safe place
Safe place คือยังไงอะ
เฮ้ยเตอตรงไหนคือ safe place วะเนี่ย
นั่นดิ
ไม่แน่ใจ
ก็ อยู่สูงๆไว้อะ
ข้างบนเปล่าข้างเอออยู่สูงๆเปล่า
ไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไปแล้วทำไมบิวต้องไปตามเราด้วย
มาก่อนไม่รู้อะ
ลงไปลงไป
ขึ้นมาขึ้นมาถึงก่อน
โอ้
ลงไป เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยคืออะไรอะ เฮ้ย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 
มันมาแล้ววะเฮ้ยทำไงดี เลิกลังแล้วทำไงดีอะ
ซอยจุไอ้นิวเพื่อนรัก
เฮ้ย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 
เฮ้ยมันมาแล้ววะเฮ้ย
ไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยผมไปแล้วทำไงดี
เฮ้ย
เฮ้ยมันมาแล
เฮ้ย เฮ้ย้
วว้ายผมโดนจับกินน่ะทำไงดี
โดนบดเป็นขี้เลย
เฮ้ยมันต้องออกด้วยว่ะ
เออ
เอ้าโอ้โหพี่แล้วถ้าตายต้องมาอยู่ข้างนอกแล้วเราประตูเปิด
โอ้จริง
อุ้ยอย่างนี้เราต้องไปอยู่ใกล้ๆทางออกปะ
รอจนเปื่อยแหละ รอจนเปื่อย
เออ รู้สึกว่ามีแค่แก๊งเรานะครับ ที่ไม่ผ่านนะครับ <laughs> พวกเรารักกันดีมากเลยครับ
วิ่งอย่างเดียว วิ่งอย่างเดียว
เออเราไปอยู่ใกล้ๆทางออกกัน
แต่วิ่ง <laughs> วิ่งก็ถึงแล้วไอ้ติด
เฮ้ย มันจะถึงเวลาแล้ว
วิ่งก็ถึงแล้ว วิ่งก็ถึงแล้ว
เอาเดี๋ยวเออว่ะจริงด้วยแล้วเราจะไปทำอะไรกันอยู่ตรงนั้นวะ
ตูประตู ตูประตูไม่เปิด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยประตู
อ๋อมันต้องอยู่ก่อน
เฮ้ย
ทำไงดีอะ มันมาแล้ว
หนีเข้าใต้ตึกเข้าใต้ตึก
ผม
เดี๋ยวมันซอยจูแล้ววิ่งหนี
ผมโดนกินแล้วครับ
เล่นหลังตึกพี่เล่นหลังตึก
หลังตึกดิน้องเดี๋ยวเซ็ตพันแตกหรอก
เขาอยู่ตรงนี้ทุกคนช่วยด้วย
ไปแล้วนะพี่
เฮ้ยไปไปไปด้วยน้อง
ไปแล้วนะ
เฮ้ยออกไปยังไง
ไอ้มันตามมาเฮ้ยไอ้ตีนไอ้ตีนมันตาม
รอดแล้ว
เออง่ายไปป่ะนิวเนาะ
อ้าวหลับตาได้แล้วนะจริง
เออ ใช้ที่สัมผัสเอานะ โชคดีนะครับที่เหลือ
เขาจะออกยังไงอะ มันมาแล้
หลบหลังตึกพี่หลบ
ว
หลบหลังตึกหลบหลังตึก
หลังตึก
หลบหลังตึกหลบหลังตึกเอาที่มันแบบมันขวางทางมันได้เยอะๆ
เฮ้ยเฮ้ยนี่ตินตินปะ
ใช่ตีเนตีเนตี
โอเคโอเคโอเคติน
เทกูแม่ง ไอ้เทกูแม่งตายทุกรอบเลย
ติน
เอ้ยเมื่อกี้มันหันตามมาเลยอ่ะ
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ทุกด่านต้องมีความตาย
ตินเอาไงดีตินเลิกลากแล้วหนึ่งตินไม่เป็นไรนะตินจะตายแทนเราใช่ไหมใช่
ใช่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 โอ้
โอ้โน
ตินมันมาหาเราอะตินนะมันมาหาเราตินเฮ้ยเฮ้ย
เก้าวิโอ้
อ้ายโอ้ my god เอาตินตายแล้วเหรอ
มันแบนเลยอ่ะ
เอาตินตายแล้วเหรอ
ตีน
สี่
จิมมี่
ตาย
สามสองหนึ่งศูนย์
ตายทุกรอบ
เฮ้ยเขารอดแล้วตินฮัลโหลตินสวัสดี
อืมสวัสดีลิต้ายังอยู่
ตินยังอยู่ไหม
มันคิว
เออแล้วนี่ใครใครใครเต้น
มันมาเลงเราอะ
พวกเราพวกเราทำอะไรดีเนี่ย
เต้นร้อน
เฮ้ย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 
อ้าวเฮ้ยฮัลโหล
ติดติดครับ
เอาไปไปไป เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย ลื่นเบิร์นลื่นตืด
อะไรลื่นเป็นลื่นตื้น
<laughs> ผมลื่น
เอาไปกันแล้วเหรอ
เอ้าเอ้าคุณบิวเขามากันหมด
ลงมาเพื่อน
เกินไปมากทิ้งกันหมดเลย
แล้ว นี่ไงเปล่าผมรอนี่ไงครับเนี่ยอุ้ย
อ๋อดีมากครับ
เอ้าแล้ว
เข้ามาล็อก
บ๊ายบาย
มาเตะผมทำไมครับเนี่ย
เจอกันทิ้งไอแทนทิ้งทิ้งทิ้งริต้าคิทแคท
อ้าย อ้าย นี่ไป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 
โอ้ยเอา
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
เอารีบหนีรีบหนีรีบวิ่งไป
เอาจริงเหรอมันจะมีตัวอะไรตาม
เออ
อุ้ย
มาเหรอ
อุ้ย
ปีริต้าเฮ้ย
อุ้ย
เออ
เฮ้ย
โหชอบชอบปิดไฟนะเราอ่ะ
เฮ้ยเอ
ใครเตะปลั๊ก
อ
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันซอยจูมาแล้ว
วิววิว
มันมาแล้วอ่ะ
แอนน้องช่วยพี่ด้วย ริต้าคิทแคทโดนทิ้งไปแล้ว
เออว้าย อะไรกันครับเนี่ย
ริต้าคิทแคทยังอยู่ไหม
ผมยังอยู่ยังอยู่ด่านเดิม
เดี๋ยวใครมากันครบยังอ่ะ
ผมยังไปไม่ได้เลยครับ
โอ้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 อย่างงัดกันดิเฮ้ย
สู้ๆลิต้า
I wonder if you know
อ่า wonder if you know
ริต้าคิทแคทครับ
ครับ
แอร์เวนใช่ไหม
ใช่แอร์เวน
เดี๋ยวละ
เฮ้ยเขาผ่านมาได้แล้ว
มันคือมันมีอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอะ อะไรกันครับเนี่ย อาชีพอาชีพเสริมเหรอครับ
เฮ้ยมันมีของขวัญด้วย เดี๋ยวเพื่อนรักมันมีอะไรไม่รู้
อาชีพเสริมเหรอครับ
สุ่มกาชา
อืม
อาชีพเสริม มันคืออะไรอ่ะ Platinum Falls
รับจ็อบเหรอ ครับ อันนี้คือเราจะไปไหนกันนะ
เออไปไปแว้นแว้นไปหน้าปากซอยอ้าว
เออไปไป
กองไปเซเว่นกัน
เฮ้ยรอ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 เด็กแว้นครบยังเนี่ย
รอรอ
ก็เตอร์
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์
แอะไอตินตินตินนะเว้ยอย่าอย่าอย่าชน ตายเลย
แกเราตายเหมือน
รถไล่
โดนโดน
กัน
ไล่รถไล่โตโยต้า
โตโยต้าเปรียส
เฮ้ยผมผมยังไม่มีรถเลยครับ
เอ้ยมัน แพ้
นี่นี่
รถใครลอยไปวะ
เฮ้ยผมได้รถแล้วครับ
ผมยอมแล้วครับ
ครบครบครบกันหรือยังเอ้าบิวบิวยังไม่ได้ได้เลยครับ
เอาเลย ยังยัง ได้แล้วได้แล้วได้แล้วไปแล้วครับ
โอเคไปไปครบ
ไปก่อนได้เปรียบ
เย้ โอ้โหโหแรงแรงแรง
พี่เอารัดเอาเปรียบพี่โตเกียวดิฟผมบอกเลยเฮ้ยผมบอกเลยบิดเบิร์น
อุ้ยแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวลองลองก่อน
แต่สงสารสงสารตินว่ะ
นี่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 
อย่าเบิ้ลเครื่องอย่าเบิ้ลเครื่องมันดัง
โอ้ท่อล้อทองเลย
อันนี้มีใครถึงแล้วบ้างครับ
ถึงหมดแล้วครับ
รถอย่างแรงอ่ะ
เอาจริงเหรอครับเอาจริงเหรอครับ
หมดแล้วครับ
เอาจริงเหรอครับ โอ้ผมผมผมเพิ่งมาครับ
เซนคูเรียยังไม่ไปเลย
อ๋อรอรอรอน้องตินก่อน
อ้าว
ตัวเต็งคน
ตัว
ตัวเต็ง
ตัวเต็งเลยอะ
รอก่อนพี่พี่ตินทอระเบิด
ล้อระเบิด
โดน <laughs> โดนเจาะยางไหมเมื่อกี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถมันคว่ำอ่ะเพื่อน
ไปหัดมาเป็นเด็กแว้นมาใหม่นะน้อง
อ่า
มาแล้ว
นี่คืออะไรอ่ะ
นั่นดิอะไรอ่ะ
เดี๋ยวลงไกล
ฟันนี่เกม
เราต้องเข้าไปไหมอ่ะ
มาริโอ
ลงลงลงปะ
โอ้โหสภาพ
เฮ้ย
เอ้ยไปไหนอ่ะ
ภาพ
บ้าบอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
มาก
เดี๋ยวเดี๋ยว
กันครับเนี่ย
แล้วทำไมผมขึ้นมาเนี้ย
กูต้องการอะไรครับเนี่ย
เดินไงวะเนี่ย
เฮ้ย
อ๋อ
ทำไมผมต้องมาเล่นอะไรแบบนี้ด้วยครับเนี่ย
มีตัวอะไรไล่ตามหลัง
เอออะไรตัวอะไรเออ โอ้โหคนทำแบบก็หาทำว่ะ
จริง
เฮ้ยโคตร fierce
โอ้
<laughs> ตลกอ่ะ
นี่ใช่ปะ เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แมปโคตร fierce
อ้าว
ริโอ
อะไรกันครับเนี่ย
มาริโอเลยครับแบบนี้
ผมโดนจับกินแล้วครับ
<laughs> มาแล้วให้เล่นมาริโอ มาริโอเยอะ
เฮ้ยได้ข่าวว่าได้ได้ข่าวว่าคุณก็ตามหลังผมมานะครับ
ๆเอาเลยครับผมเร็วแบบ เร็วยิ่งกว่าสายฟ้า
เหรอครับ
จะให้เห็นตกไม่งั้นจะขำ
อ้าว
เหรอ
อ๋อระเบิดเอาไว้ทำให้มันในนั่นสโลว์
เอา มาถึงคนเดียวเหรอเนี่ย
โอเค
อ้าย
พี่ตีน
นี่อะไรอ่ะโอ้อะไรอ่ะ
นี่ตัวตึง
เฮ้ยมันมันมันเดินเร็วอ่ะมันเดินเร็ว
ไม่ตึงเลย ต้องเก็บระเบิดนะ
อ๋อต้องเก็บระเบิดเหรอโอเค และอันนี้คืออะไรอ่ะเราต้องฆ่ากันเองเหรอไม่ใช่สควิดเกมหรือเปล่า
ฆ่ากันเอง
อืม
ในหัวมีแต่ฆ่า ในหัวมีแต่ฆ่ากันเองเหรอลิต้า
อะไร เลือดเย็นเลือดเย็น
บ้า
เลือดเย็นเลือดอุ่นเลือดร้อน
โอ้โหไอแบบนี้อีกแล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะติน
แบบนี้ยากอ่ะ
<laughs> น่าสงสารจังเลย
มาเลย
Rush
เฮ้ย
เอ้ยอะไรอะครับอื้ออะครับพี่บิวอื้อต่อหน้าเลยครับ
เกินไปมาก ไอเทกูรอกันก่อนเถอะ
<laughs>
รอได้เพื่อน
ไม่เป็นไรเพื่อนรัก พี่ก็รู้ว่าน้องช้า
<laughs> เพิ่งอู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมกำลังไปเก็บภาพครับช็อตนี้นะครับ เดี๋ยวดูใครล่วงใครล่วงหายหน้าคนทั้งประเทศเลยนะครับจังหวะนี้
ดูครับ ตัวตึงตัว
โห
ตัวตึง
อ๋อ
นี
ตัวตึงแค่นั้นล่ะ
่
เรียบร้อย
นี่มาแล้วไป
อื
โอ้
ม
ไปไป
บอกเลยพี่บิวโคตร
เรียบร้อย
try hard เมื่อกี้เหงื่อแตก
เทกู
อืม
โอ้โหเหงื่อแตกจริง
แต่เต้กูอะ
<laughs> มาแล้ว
เอาอีกรอบนึงเหรอครับ ไม่ไม่ไม่ <laughs> เดี๋ยวผมเก็บภาพไว้ให้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ภาพนี้ประวัติศาสตร์ต้องจารึกครับ <laughs> แกเห็นปะ
สเปม W
ยึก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  ตัวตึงขาอ่อน
ไม่ไหวแล้วอ่ะโอ้ยปวดกรามจังเลยไปไปไปครับไป ไปครับอันอันนี้ไปยังไงเนี่ยอุ้ยอ้าว
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายตายกันเลยครับ
โดนจำ
ไม่
อืม
สแกร์
เป็นไรครับเดี๋ยวผมไปรอปลายทางนะครับ
เรียบร้อย เรียบร้อย
นี่คืออะไรห้ามเหยียบศพเหรอ
น่าจะเพื่อน
ใช่ใช่พี่ห้ามเหยียบ
อ่ะต้องเหยียบต้องเหยียบนะ
ไม่เหยียบอ๋อ
เออต้องเหยียบ
ไปแล้วครับใครช้า
ฮิตบ็อกอย่างใหญ่
นี่ครับผมกำลัง
รอรอรอ
เราจะพยายามทุกคน
เก็บภาพอยู่นะครับ ผมกำลังเก็บภาพอยู่นะครับ
เก็บผลงานเก็บผลงาน
<laughs> เอาไว้ใส่พอร์ตเลยนะครับ
ยังมาไม่ได้เหรอ
ได้แล้ว
เย่ไปโอ้อะไรกันครับเนี่ยอ่ะคือเราต้องทำ
ตรงนี้อะไรอ่ะ
ไม่ไม่แน่ใจ
ไงอะ
ใช่ปะจำจำว่าไหนร่วงมากใช่ไหม
เฮ้ยมาแล้ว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 
บ้าใครจะจำ
ไม่รู้วิ่งอย่างเดียว
ใช่ใช่ใช่
ได้
ตอนนี้
ใช่ใช่ใช่ตรงตรงตรงนี้เพื่อนตรงนี้
อันไหนอันไหนไม่ร่วง
ตอนนี้ทางนี้น่าจะน่าจะ
ตรงไหนวะ
เฮ้ย
นี้ น่าจะ
ล่วง
เออไม่รู้อะ จะล่วงไหมอ่ะ
อ๋อ
อยู่กับไอตินไว้ปลอดภัยสุด
เออเพื่อน
ลวงก็ลวงกันแม่งสามคนนี่แหละ
เออ โอ้ยมีมีมีใครล่วงยังมีใครล่วงบ้างยัง
ไอชีมไปไหนแล้ว
เอา
อ๋อยังอยู่ยังอยู่ไอโกฟิกเกือบแหละเกือบได้กินมะม่วง
เอชี
เฮ้ยไปได้แล้ว
แล้วไปไงอ่ะอ๋อ
นี
แล้วแล้วใครแล้วใครแห้งไปอ่ะไม่มีใช่ปะ
่ เมื่อกี้ใครล่วงครับ
ไอ้รถไฟจึงจากปูนปูน
มามาโทมัสมาแล้ว
เฮ้ย
โทมัสมุลเลอร์
โทมัสคิแคท
นั่งได้ด้วยเหรอ
นั่งได้เหรอเฮ้ยอยากนั่งด้วยอ่ะเฮ้ยไม่มีที่นั่งให้ผมแล้วเหรอเอาผมนั่งตรงนี้
อ่า
หมดแล้วครับ เอาละ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
รถไฟชานชาลาเขตสามส่วนสี่
ไป
เฮ้ยไม่ใช่แฮร์รี่พอตเตอร์ครับ เฮ้ยเฮ้ย
ขอบไปไหม
มันรางมันดูไม่ค่อยดีนะครับ
แว้นไปไหม แว้นไปไหมไอ้แล้วมีใครล่วงกลางทางอะเมื่อกี้เนี่ย
โอ้โห จริงเหรอ <laughs> น่าสงสารเขานะครับ
บอกแล้วให้กอดเราดีๆสองแถวมันนั่งยาก
เอ้ ยหุยหุย
หืม
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย
โอ้โอ้
มาพวกเรารอดไหมครับเนี่ย
โอ้
เวียนหัวมากเลยครับตอนนี้
โอ้โอ้
ใส่เข็มขัดนิรภัย
วิเกมสุดท้ายแล้วนะครับ
โอ้โห
ตึงแล้วเนี่ยเพื่อน
เฮ้ยโอ้โหทำอะไรอะ
อย่าหาทำ
หาวิปไททัน
นี่ไง
อันนี้ไอ้ตึงมากไอ้ท่าน
ที่
เฮ้ย
วิปริตมันซื้อไม่มันมันต้อง
อันนี้คือ คือทำอะไร
โอ้โห
ซื้ออันนั้นอะ
มันต้องซื้อเหรอ
ไปแล้วผมไม่อยู่ละ
ไป
ไปไหนอะครับ
ตอนนี้
อ๋อมันมีให้เนี่ยยิงแม่งเลย
อ๋อ
เอ้ย
เปรี้ยงเปรี้ยง
เอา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 
เปรี้ยงเปรี้ยง
โอ้โห
เปรี้ยง
เออ
อ๋อมันโดนกันเหรอ
เฮ้ยแล้วมันวิ่งเร็วจังอะ
อ๋อต้องยิงขายิงขาพี่
เออ เอ้ยโอ๊ยมันฆ่าเราได้เหรอ
ไอ้โอ้ย
เฮ้ยมาดิ
ยิงขา
เออ
เดี๋ยวปรับคอร์สให้แป๊บนึง
ยิงขา
ขาเหรอไปเฮ้ยเรารวมทีมอเวนเจอร์กันดีกว่าโอ้ไม่ โอ้ไม่โอ้ไม่มันมาแล้ว
ขาสองข้าง
คืออะไรเอาซอยจุ
อุ้ย ตายเฉย
ไม่ตึงเท่าไหร่หรอก
จริงเหรอพังแล้วเหรอ
ใช่
ไปเจอ pro player Valorant ไอเทกูอยู่ไหนอะ
ไอ้กูยิงอยู่
<laughs> เฮ้ยของตีนเหลือเยอะปะ
นิดนึงนิดนึง
ของเขาก็เหลือนิดนึง
ไอ้นี่ยังไม่ตายเหรอ
จี จี
ตายแล้วเพื่อน
ตายแล้
เป็นไงอ่ะ
วเย้
มาดิมาดิงัดงัดเหรอจะงัดแข่งกันเหรอ
มาดิ มาดิใครหนักกว่า
มาดิ โอเคหนักกว่ารู้เรื่อง
มาดิ
พวกคุณอยู่ไหนกันเหรอเอ้ย
ได้แล้ว
อ่ะ
ไอ้หนักกว่าให้มันรู้ไป
เกลียด
ได้แล้ว
เกลียดว่ะ แล้วดูตัวบิวดิ
เฮ้ยแทนต้องหยุดดิน้อง ไม่ได้ตึงเลย
โอ้โหตัวเท่ากล้างทำไมหนักกว่าไม่เข้าใจ
โอเคค่ะก็ จบไปแล้วนะคะทุกคนก็ใครชอบคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะแล้วก็เอ่อเพื่อนๆพี่ริต้ามีอะไรจะฝากไหมคะ
ครับก็จบไปแล้วครับสำหรับ
เอามอเตอร์ไซค์เป็นคลิปนี้ครับ
สำหรับก๋วยเตี๋ยวที่ผ่านมาข้าวแกงที่ผ่าน
สำหรับเกม Minecraft นะครับ
เออกินก๋วยเตี๋ยวร้านได้ครับ
จบแล้วสำหรับเกม Minecraft นะครับ Survival
โอ้
เออเราจะแคสเกม Minecraft นะครับ
โอเคครับ
โอ้โอเคโอเค
ขอบคุณที่ติดตามมาครับ
โอเคครับก็งั้นสำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ
ไปทุกคนบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายหน่อยครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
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 <laughs>